ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจารย์เจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมครับฟุตบอลยูฟ่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมนีครับ เป็นรอบแรกเกมที่ สาม ระหว่างสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษดวลกับทีมชาติสโลเวเนียครับ โดย สิบเอ็ด คนแรกของเกเรธ เซาเกตครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีปรับเปลี่ยนผู้เล่นเล็กน้อยครับ โดยจอร์แดนพิกฟอร์ดยังเฝ้าเสาเหมือนเดิมครับแบ็คขวาไคลวอลเกอร์แบ็คซ้ายเป็นลุคชอในวันนี้ครับจอห์นสโตนเล่นคู่กับมาร์คเกฮีในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก จูดเบลลิงแฮมครับคุมแดนกลางร่วมกับดีแคลนไรซ์จากอาร์เซนอลครับบูกโยซาก้าเป็นปีกขวาแอนโทนีกอร์ดอนได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงปีกซ้ายฟิลโฟเดนเป็นเพลย์เมเกอร์ครับและแฮร์รี่เคนวันนี้ครับไล่ล่าตะข่ายให้กับทางด้านทีมชาติอังกฤษ ส่วนทีมชาติสโลเวเนียครับก็ถือว่าเป็นมามืดพอสมควรแต่เล่นดีครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูเป็นแยนออบลักครับแบ็กซ้ายเป็นเอริกเซนซ่า แซนคานิซิสครับเล่นเป็นแบ็กขวาครับส่วนจาค่าบิโจเล่นคู่กับเวนจาดาคูซิสครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก กองกลางสี่คนเป็นโทมี่โฮเวตครับแล้วก็เป็นปีเตอร์สตอยจาโนวิช โดยมีทิมี่แม็กซ์เอลนิสครับเล่นคู่กับอดัมเกสดาครับในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์กองหน้าตัวเป้าใช้เบนจามินเซสโกเล่นคู่กับเอนเดรียสโปราไล่ล่าตะข่ายกับสโลเวเนียในวันนี้ โดยผลงานเกมล่าสุดของอังกฤษก็น่าผิดหวังพอสมควรครับเสมอกับโคนมเดนมาร์กมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแม้จะได้ประตูนำเร็วจากแฮร์รี่เคนในนาทีที่สิบแปดแต่ไม่สามารถเก็บสามแต้มได้ในเกมนี้ครับพลาดท่ากับมอร์เทนแฮนจูมันครับมาตีเสมอกับเดนมาร์กได้นาทีที่สามสิบสี่ และเปอร์เซ็นต์การครองบอลครับเดนมาร์กทำได้ดีกว่าด้วยครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และเดนมาร์กมีการผ่านบอลมากกว่าอังกฤษครับอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบแปด ครั้งต่อ ห้าร้อยยี่สิบแปด ครั้งครับ ส่วนทีมชาติสโลเวเนียครับก็เสียดายครับน่าจะเก็บสามแต้มได้อยู่แล้วครับแต่มาพลาดท่ากับเซอร์เบียในช่วงนาที เก้าสิบ บวก ห้า ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากทางด้านแซนคานินิชครับในนาทีที่หกสิบเก้า แล้วก็เป็นลูก้าโจวิชครับมายิงตีเสมอกับเซอร์เบียได้นะฮะแบบเหลือเชื่อจริงครับในนาทีที่ เก้าสิบ บวก ห้า ครับสุดท้ายสองทีมนี้ก็แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มครับเท่ากับว่าในกรุ๊ปนี้ครับก็ยังไม่มีทีมไหนตกรอบเลยครับในกรุ๊ปสี่ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในวันนี้ครับอังกฤษก็อยู่อันดับหนึ่งมีอยู่สี่แต้มลงเล่นสองเกมชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง ยิงได้สองประตูและเสียไปหนึ่งประตูครับส่วนทีมชาติสโลเวเนียครับ ดังอันดับ สาม ในกรุ๊ป C ครับลงเล่นไปแล้ว สอง เกม แล้วก็เสมอทั้ง สอง เกมครับมีอยู่ สอง แต้ม เราไปดูในแง่ของสถิติของทั้ง สอง ทีมที่เคยดวลกันมา หก ครั้งหลังสุดครับ เป็นทีมชาติอังกฤษสามารถเอาชนะทีมชาติสโลเวเนียได้ถึง ห้า ครั้งครับ และอีกหนึ่งครั้งเป็นการเสมอกันครับ หก เกมล่าสุดสโลเวเนียไม่สามารถชนะอังกฤษได้เลยครับ แล้วก็การเจอกัน สอง ครั้งหลังสุดครับที่ปี สองพันสิบหก สโลเวเนียเสมอกับอังกฤษไป ศูนย์ศูนย์ ครับ และก็เจอกันล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด อังกฤษสามารถเบียดชนะสโลเวเนียได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ แต่นั่นก็เป็นสถิติที่ผ่านมาแล้วถึง เจ็ดแปด ปีครับ และเกมนี้ก็มาดวลกันอีกครั้งในศึกที่มีความสำคัญอย่างยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับ แล้วก็เป็นแต้มที่สำคัญต่อทั้งอังกฤษและสโลเวเนียครับ ถ้าสโลเวเนียสามารถชนะอังกฤษได้ครับ ก็จะมี ห้า แต้มครับ มีโอกาสที่จะจบด้วยอันดับหนึ่งของสายด้วยซ้ำครับ ส่วนอังกฤษเองครับ แค่ผลเสมอนะฮะก็ทำให้เป็นแชมป์กรุ๊ป C ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นผลการแข่งขันในเกมนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งครับ เราไปดูทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ ว่าจะมองคู่นี้ยังไงครับ ชื่อชั้นแน่นอนครับ ทีมชาติอังกฤษดูดีกว่าสโลเวเนียอยู่แล้วครับ แต่จากการถ่ายทอดสดนะฮะมา สอง เกมที่ได้ดูสโลเวเนียเล่นครับ ถือว่าเป็นม้ามืดที่เล่นได้ดีครับ แต่วันนี้ครับกาเร็ธ เซาธ์เกตเองก็มีการปรับผังผู้เล่นพอสมควรครับ ให้จูดเบลลิงแฮมมาคุมแดนกลางฝั่งล่างมากกว่าครับ แล้วก็ใช้ฟิลโฟเดนขยับมาเล่นเพลย์เมเกอร์ครับ โดยมีแฮร์รี่เคนเป็นกองหน้าเหมือนเดิมวันนี้นะทีมชาติอังกฤษน่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าเดิมครับ เอาชนะสโลเวเนียได้ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจารย์เจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ